เริ่มแล้วงานเจดีย์ปากน้ำปี 6 ปีนี้เขาก็จัดเต็มเหมือนเดิมเฉพาะโซนของกินบอกเลยว่ามาแบบแน่นงานที่
6 โดย งาน
1 ปีมีครั้งของกินเขาก็มีของคาวไปถึงของหวานเลยขนมที่ไม่เคยได้ยินชื่อในวัยเด็กก็คือมีในงานนี้ตัวเบิ่มๆแล้วร้านในงานก็ทำให้ดูสดๆแบบนี้เลยร้านคือกลิ่นหอมจนต้องเหลียวหลังราคาคือดีมาก 5 บาท
ของ ขนม หรือขนม ปลาหมึกยักษ์ น่าอีทมาก บาง แล้ว ก็คือ 5
10 บาทส่วนใหญ่ก็อยู่ที่หลักสิบเลยก็เจอน้องๆหนูๆนักเรียนมาเดินเยอะมากน้ำลูกชกอันนี้ก็คือต้องลองลูกชิ้นอันนี้ก็คือไม้ละ
เรามา อย่าง ลูก
3 บาทหม้อแกงก็คือห้ามพลาดน้ำลำไยก็คือปั่นเนื้อแบบนี้เลยเพื่อนก็จัดมาคนละ1 แก้วดูเนื้อลำไยดีให้มาแบบจุกสาแก่ใจกินก็คือแน่นมากแล้วจะพาโซนเครื่องเล่นได้ยังไง feel ย้อนวัยมากเลยอ่ะมีทั้งปาโป่งบิงโกฉลากสาวน้อยตกน้ำอะไรแบบนี้ก็มีเราก็คือขอลองปาโป่งหน่อยละหนึ่งเล่นกันมานานมากคือแม่นได้เลยรอบเดียวจบเครื่องเล่นเขาก็จัดเต็มชิงช้าหรือว่ารถไฟรางของน้องๆหนูบ้านผีสิงก็มานะกิจกรรมคือเยอะมากจริงๆในงานเขาก็มีเหมือนเดิมค่ะคือจึ้งใจมากราคาหลักสิบหรือบางร้านก็คือ100
อย่าง และ เรา และเธอ ของ อ่ะ คือให้ เขาก็ จับ เพื่อน คือไม่ได้เล่นแต่สรุปมาก และพวก จะเป็น หนู จ๊ะ ของขาย แล้วราคา คือรา
เดียวทั้งร้านกางเกงกระเป๋าหรือพวกเครื่องประดับเขาก็ในงานคือมีโซนมีร้านอาหารอื่นๆอีกเยอะมากจัด
เสื้อผ้า หรือ มี งานนี้เขาก็
12 วัน 12 คืนไปเลย
คือต้องไม่พลาดแล้วไหมวันหยุดนี้ใครยังไม่รู้จะไปไหนก็อย่าลืมมางานนี้